รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ การมอบซากสัตว์เลี้ยงที่เสียชีวิตให้กับคณะสัตวแพทยศาสตร์เพื่อนำไปศึกษาวิจัย ถือเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาด้านสัตวแพทย์อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted. สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The new Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection.
ช่วง Focus On วันนี้นะคะ ดรเฉลิมชัยพาเราไปพูดคุยกับอาจารย์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ช่วง Focus On สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X
วีซอยนม plant-based อัลมอนด์และงามอลต์เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับรายการ LIFE VARIETY กับผมเฉลิมชัยยอดมาลัยครับ วันนี้ผมพาคุณมาที่ภาควิชากายวิภาคศาสตร์ที่คณะสัตวแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เราจะไปคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงนิยดาล้านทรัพย์สกุล ซึ่งเป็นหัวหน้าภาค ตอนนี้อาจารย์นิยดาหรืออาจารย์ทูอยู่กับผมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติอาจารย์ อาจารย์ครับมาเรียนถามงี้ คณะสัตวแพทย์ของเกษตรเนี่ยเราก็จะมีงานเป็นประจำทุกปี พิธีไหว้ครูด้วยพูดง่ายคืออาจารย์ใหญ่เรียนถามอาจารย์พิธีไหว้ครูกับพิธีทำบุญให้กับ เราเรียกอาจารย์ใหญ่ของสัตว์เนี่ยนะครับพวกสัตว์เนี่ยเราทำกันมาตลอดเลยใช่ไหมครับเริ่มมาตั้งแต่นมนานเลยใช่ไหมอาจารย์
นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ตัวอาจารย์เองเนี่ยเป็นนิสิตก็ประมาณ20 กว่าปีได้แล้วเริ่มแรกก็จากอาจารย์ที่เคยสอนนะคะ
20 กว่าปีก็ ครับ
ที่ภาควิชากายวิภาคศาสตร์เนี่ยท่านเคยเป็นอาจารย์สอนที่คณะแพทย์นะคะ ท่านก็เลยคิดว่าการทำสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ
ครับ ใช่
ตั้งแต่นั้นมาก็คือทำมาเรื่อยๆนะคะเป็นอาจารย์มาริวันนะคะ
ต่อเนื่องเลย อ๋อโอเค
ตอนนี้ท่านเกษียณไปแล้วนะคะ
ครับผมทีนี้มาเรียนถามนะฮะหลายๆคนไม่รู้ คณะสัตวแพทย์อยากได้สัตว์ที่เอามาเป็นอาจารย์ใหญ่สัตว์พวกไหนบ้างอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะก็โดยหลักๆเลยนะคะที่เราให้นิสิตเนี่ยได้ใช้ร่างของอาจารย์ใหญ่หรือร่างของสัตว์จริงเนี่ย ที่เป็นโมเดลนะคะก็จะเป็นในส่วนของสุนัขนะคะในส่วนของกายวิภาคศาสตร์นะคะสุนัขนะคะ
อืม อืม ครับผมครับ
หลักๆเนี่ยเราก็ใช้สัตว์จริงๆเนี่ยก็คือ3 ส่วนนะคะ3 ภาควิชา
อืม ครับ อือฮึ
ใหญ่ๆเลยก็คือจะเป็นภาคกายวิภาคศาสตร์นะคะ
กายวิภาค
ภาคพยาธิวิทยานะคะ
พยาธิ
ในส่วนของพยาธิวิทยาเนี่ยก็จะมีความต้องการทั้งส่วนของสุนัขแล้วก็แมวนะคะ
อือฮึครับผม
แต่ถ้าเป็นในภาคของภาคกายวิภาคศาสตร์นะคะเราก็จะใช้ในส่วนของสุนัขเป็นหลักนะคะตรงนี้แล้วก็แมวเนี่ยก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นโมเดลหลักเพราะว่าเราต้องเลือกใช้ที่แบบ
ครับ อืม ครับ อืม
ปริมาณประชากรที่มากที่สุดในประเทศที่เราเลี้ยงโดยส่วนใหญ่และหาได้ง่ายนะคะ
อืม ครับผม ครับ
นอกจากนี้ภาควิชาที่3ก็จะเป็นในส่วนของภาควิชาเวชศาสตร์คลินิกสัตว์เลี้ยงนะคะหรือ
เวชศาสตร์คลินิกสัตว์เลี้ยง
การนำไปใช้ทางคลินิกพูดง่ายๆก็คือตอนเป็นใกล้เป็นหมอแล้วนะคะ
โอเค อ่า ฮะ
นิสิตก็จะได้พอขึ้นชั้นความใกล้เป็นหมอมากขึ้นเนี่ยอันนี้ก็จะได้เรียนเหมือนเอาไปทดลองเอาไปผ่าตัด
อืม
นะคะฝึกการผ่าตัดเพราะว่า
ใช่ไหม
ถ้าใช้กับร่างจริงเนี่ยก็ค่อนข้างเสี่ยงเนาะทางคณะก็อยากให้ได้ใช้กับตัวร่างที่เป็นแบบที่เสียแล้วมันจะได้
เออ ใช่ใช่ ใช่ อืมฮึ อ่าฮะเพราะอย่างน้อยๆก็เอาพูดง่ายๆคือเป็นการ
ฝึก
ฝึกนะฮะฝึกก่อนที่จะไปใช้กับสัตว์ที่ยังมีชีวิตซึ่งถ้าสัตว์มีชีวิตจริงๆเนี่ยก็จะต้องใช้ฝีมือมากขึ้นใช่ไหมฮะอาจารย์อือ่ฮึ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช ค่ะ
ทีนี้ถามอาจารย์ว่า สัตว์ที่เราอยากได้มาต้องมีคุณลักษณะอะไรยังไงบ้างครับต้องผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างครับที่จะมาให้มาเป็นอาจารย์ใหญ่ได้
ค่ะเบื้องต้นเลยก็อยากได้สัตว์นะคะที่ ทำวัคซีนครบนะคะครบในที่นี้เนี่ยอันดับเบื้องต้นเลยก็จะเป็นในเรื่องของพิษสุนัขบ้า
อ่าโอเคครับ โอเคครับ
นะคะแล้วก็ในเรื่องของโรคติดต่อ
อืมฮึ
มันก็น่าจะต้องมีในส่วนของวัคซีนรวมเช่นพวกโรคฉี่หนูเพราะว่า
ครับผม
โรคเหล่านี้ค่ะเป็นโรคสัตว์สู่คนนะคะ
อืม ใช่ใช่
ต่อให้เขาเสียชีวิตแล้วในกระบวนการขั้นตอนที่นำมาเรียนอย่างเงี้ยค่ะหรือการเตรียมตัวอย่างเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดผู้เตรียมตัวอย่างและผู้เรียนโดยที่ไม่รู้เท่าไม่ถึงการอย่างนั้นอันนี้แปลว่าเป็นเรื่องที่แบบ
ใช่ ใช่ มาที่ใช่ อืมฮึ ครับ
ขอให้มีเบื้องต้นเนี่ยขอให้สัตว์ที่บริจาค
อืม อย่างน้อยๆก็คือต้องฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าหรือเรบิสนะครับอันที่สองคือพวกวัคซีนรวม
ใช่ค่ะ ใช่แบบพวกฉี่หนูอย่างเงี้ยค่ะฉี่หนูเป็นโรคสัตว์สู่คนเนาะซึ่งในตัวนี้เขาก็จะอยู่ในโปรแกรมของวัคซีนรวม
ใช่ไหมครับอือฮึ อ่าฮะครับผม ใช่เพราะ ใช่ครับเพราะฉะนั้นสัตว์ที่จะต้องเอามาบริจาคเนี่ยนะครับขอให้ผ่าน2ตัวนี้ก่อน
นะคะ ใช่
มีอื่นๆอีกไหมครับอาจารย์ครับที่ควรจะต้อง
นอกจากนี้ก็ขอให้แบบไม่ได้เสียชีวิตจากโรคติดต่อ
อ่าโอเค
นะคะโรคติดต่อของสัตว์สู่คนนะคะตอนนี้เราจะแบบ
อ่า อืมฮึอืมฮึ
concern เรื่องของคนเป็นหลักเนาะสัตว์สู่สัตว์ก็ไม่ได้ก็
อืมฮึ
เนื่องจากตอนที่เราเอามาเรียนเราเอามาเรียนกับคนนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ อย่างโรคสัตว์สู่คนอย่างที่กล่าวไปแล้วเนาะพิษสุนัขบ้าแน่นอนเราไม่รับต่อให้ทางวัคซีน
ครับผม ใช่ ใช่ครับ อืมอันนี้ก็ไม่เอา
แล้วแต่ถูกวินิจฉัยหรือสงสัยว่าเป็นพิษสุนัขบ้าก็ต้องขออนุญาตนะคะแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ ครับผม
โรคฉี่หนูแล้วก็โดยมากก็เราจะรับ
โอเค
เคสที่แบบมารักษาที่โรงพยาบาลสัตว์
อืมอืมอืม
เกษตรเป็นหลักนะคะเนื่องจาก
คือควรจะต้องมีประวัติที่นี่ใช่ไหม
มีประวัติการรักษา ที่แบบชัดเจนแล้วสามารถตรวจสอบได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผมอืมฮึ
นะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นของกายวิภาคศาสตร์เนี่ยถ้าเกิดบริจาคตั้งใจบริจาคให้เรียนกายวิภาคศาสตร์เราเรียนเรื่องปกติถ้า
อืม ครับ ครับ
น้องป่วยเป็นโรคเนื้องอกหรือแขนขาด
อือฮึ ครับ
มีอาการฉีกขาดของอวัยวะอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับการเรียนกายวิภาคศาสตร์เพราะว่าในขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างต้องมีการฉีดสี
อือฮึ อืม อา
ฉีดสารเคมีเข้าไปในเส้นเลือดนะคะ
ครับผม ครับครับ
ดังนั้นถ้าสมมติว่าอุบัติเหตุเช่นรถชนกระบังลมฉีกหรือการมีเลือดออกอันนี้
อืมครับครับ
อาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่จะบริจาคให้ศึกษาของภาคกายวิภาคศาสตร์
อืมเอามาศึกษาต่อ ก็อาจจะต้องไปภาคอื่นใช่ไหมค่รับ
ใช ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็สามารถบริจาคได้ในส่วนของภาคอื่นๆแต่ว่าก็คือของคณะสัตวแพทย์เช่นกัน
อือฮึ ครับผมเพียงแต่ว่าโอเคกายวิภาคอาจจะใช้ตรงนั้นไม่ได้แต่ว่าภาควิชาอื่นที่เมื่อกี้อาจารย์ได้บอกก็ใช้ได้
ใช่ค่ะ
ทีนี้เรียนถามนิดนึง ผู้ที่ โอเคพาสัตว์มารักษาที่คณะสัตวแพทย์ที่เกษตรเนี่ยนะครับหรือเอาที่อื่นด้วยก็ได้ แล้วสมมติสัตว์ตายควรจะต้องเอาสัตว์ที่ตายเนี่ยภายในกี่ชั่วโมงมาถึงที่ศูนย์รับบริจาคซากของสัตว์ครับ
จริงๆก็ไม่อยากให้เกิน4ชั่วโมงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะก็
อืม
มันจะมีขั้นตอนการเก็บนะคะคือถ้าเสียชีวิตถ้าจะดีมากเลยถ้าเกิดน้องได้ถูกนำไปแช่
ใช่ อ่า ห้องเย็น
ห้องเย็นหรือตู้เย็นก่อนเพราะว่า
อืม อืม
เบื้องต้นเลยหลังเสียชีวิตอะค่ะน้องจะเริ่มมีการเน่านะคะทีนี้ถ้าเนื้อเยื่อของน้องเขาเน่าแล้วเนี่ยการเก็บหรือการเตรียมตัวอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะสมนักนะคะเปิดเข้าไปอาจ
ใช่ ใช่ใช่ ยากใช่ไหมอืม ครับผม ใช้ไม่ได้
จะมี error บ้างอาจจะมี error ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ถ้าให้ดีที่สุดในการรักษาสภาพซากอะค่ะก็อาจจะถ้าบ้านไหนไม่มีตู้เย็นนะคะก็อาจจะซื้อเป็นลังโฟมใหญ่ๆ
อืม อืม อืมแล้วก็ใส่น้ำ
นะคะแล้วก็เอาน้ำแข็ง
อืม
รองข้างล่างแล้วก็เอาผ้าปูแล้วน้อง
อืมเอาผ้า โอเคหรือพวกผ้าพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยไหมโอเคใช่ไหม
วางไว้ ใช่ค่ะเบื้องต้นเลยถ้าเกิดเราวางแผนอย่างเงี้ยค่ะก็คือขอให้มีความเย็นชโลม
อืม ครับ อืม
นะคะเท่าที่ดูเนี่ยก็โดยมากจะใช้ได้นะคะถ้า
อืม อืม อืมแต่ถ้าสมมุติตายโดยที่ไม่ได้ใส่ห้องเย็นเนี่ยก็หลังจากตายเนี่ยไม่ควรจะเกิน4 ชั่วโมง
จริงๆก็ถ้าตามหลักจริงๆก็แบบอยากให้ใน24แบบเร็วที่สุด
โอเคภายใน24 ชั่วโมงยังไงก็ควรจะต้องเอามาเลย
ใช่ถ้าสมมติมาไม่ได้จริงๆเบื้องต้นก็คงต้องเตรียมถ้าเราวางแผนแล้วว่าจะบริจาคอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะเล็งว่าขนาดน้องเท่านี้ซื้อลังโฟมเตรียมไว้เลยถ้าบ้านเราไม่มีตู้เย็น
ครับอืม อืม ใช่ใช่ ใช่ครับผม อืม อืมอืมครับผม
นะคะก็เตรียมน้ำแข็ง
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนถ้าน้องก่อนน้องจะไปก็น่าจ
ครับผม อืมพอจะเห็นอาการนะอืม
ะเดาได้คร่าวๆอย่างเงี้ยเราก็มีการเตรียมตัวได้เนาะค่ะ
อืม ครับผม ครับผมอือฮึทีนี้เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าถ้าจะสะดวกใจสำหรับผู้ที่รับมาวิจัยรับมาศึกษาเนี่ยก็ควรจะเป็นสัตว์ที่มีประวัติการรักษาที่นี่ทีนี้สมมุติเขาไม่ได้อยู่แถวนี้แต่ว่าเขามีความสามารถที่จะเอามาที่เราได้เนี่ย เราก็คงไม่ได้ปิดกั้นแต่เพียงแต่ว่าเราขอดู record การรักษาว่าฉีดยาครบไม่ครบอะไรยังไงอย่างนั้นด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะต้องให้คุณหมอเขาเขียน
อืม อืม
ว่า
อ๋อคุณหมอที่เป็นคนดูแลสัตว์นั้นโอเค
ใช่ คืออย่างที่บอกเรื่องเราซีเรียสมากเพราะว่ามันถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วมันค่อนข้างอันตราย
อืม ใช่มันมีปัญหาต่อนิสิตใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะเราต้องการข้อมูลตรงนี้ที่ชัดเจน
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
นะคะก็ไม่ได้อยากให้พามาแล้วเสียเที่ยว
ใช่ใช่สำหรับผู้ที่ชมรายการนะครับแล้วคุณอยู่ในข่ายที่จะนำสัตว์มาบริจาคได้เนี่ยเดี๋ยวดูรายละเอียดข้างล่างนะครับผมครับอือฮึ
ค่ะ ก็ ในส่วนของกายวิภาคเนื่องจากเราต้องศึกษาปกติอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะถ้าได้รับทราบจากโรงพยาบาลอย่างเดียวมันอาจจะแบบไม่ได้เพียงพอเท่าไหร่ก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีอาจจะมีอีกช่องทาง
ใช่ อืมอือฮึ ครับ
หนึ่งที่ให้เอาไว้ ติดต่อเช่นกัน
ครับผมครับ
นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ข้อจำกัดก็คือเราไม่ได้รับได้ตลอด24ชั่วโมงเนาะเรารับได้ในเวลาราชการนั่นแหละนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เมื่อกี้เท่าที่จันทูพูดเนี่ยดูเหมือนกับไม่ค่อยพอนะหมายถึงสัตว์ที่จะเอามาศึกษาเนี่ย ดูเหมือนค่อนข้างขาดแคลนไหมฮะ
ก็จะเป็นช่วงๆนะคะแต่ว่าเทรนในอนาคตก็จะขาดแคลนนะคะเพราะว่าบางทีแบบเนื่องจากเคสส่วนใหญ่อะค่ะก็อยากจะเอาร่างน้องนะไปทำบุญเองนะคะก็เข้าใจในส่วนนั้นนะคะ
อืม อืม อ่า อ๋อ ครับครับอือฮึ
ก็ดูในแนวโน้มในอนาคตก็จะเริ่มขาดแคลน
เหรอฮะ
นะคะ
ผมอยากจะเชิญชวนนะครับเอามาให้กับนิสิตของสัตวแพทย์เรียนไม่ว่าจะเป็นที่เกษตรหรือที่ไหนก็ตามที่เขามีคณะสัตวแพทย์เนี่ย มันได้ประโยชน์อะไรบ้างอาจารย์ครับอาจารย์ช่วยแบบพูดที่เป็นรูปธรรมผมเชื่อว่าคนทุกคนรักสัตว์แล้วก็อยากให้สัตว์ตัวเองเนี่ยเมื่อตายไปแล้วเนี่ยก็เป็นประโยชน์ต่อสัตว์ตัวอื่นๆและต่อการศึกษาด้วยครับ
แน่นอนเป็นประโยชน์มากเหมือนเราได้ให้นิสิตได้ผ่าของจริงการเรียนจากของจริงเลยเนี่ยก็แน่นอนย่อมต่างจากการดูจากคลิปวิดีโอหรือโมเดลอะค่ะเขาก็จะได้ฝึกสัมผัสนะคะแล้วก็เห็นภาพ3มิติด้วยตาแล้วก็ด้วยมือที่สัมผัสอย่างเงี้ยค่ะนะคะดังนั้นการเรียนจากของจริงเนี่ยก็
ใช่โมเดลใช่ไหมอืม ครับผม อืม
ที่เป็นก็ต้องใช้อาศัยร่างจากเคส
อืมครับผม
ทุกท่านนะคะที่แบบจะร่วมกันบริจาคอันเนี้ยนะคะเป็นประโยชน์กับน้องนิสิตนะคะที่อนาคตจะเป็นคุณหมอเป็นสัตวแพทย์
ครับผม อืมครับ ครับ อืม ใช่ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อตัวสัตว์
ใช
อื่นๆด้ว่ยที่สมมติสัตว์ตัวนี้มีโรคภัยไข้เจ็บดังต่อไปเนี้ยเวลารักษามันจะได้ตรงประเด็นตรง แนวทางรักษาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ในแง่ของทางพยาธิวิทยาคุณหมอเขาก็จะยิ่งมั่นใจเลยคือเวลาไปเรียนพยาธิวิทยาคุณหมอเขาก็จะอาจารย์ก็จะผ่าซากนะคะแล้วก็มาสอดคล้องกับประวัติการรักษา
อืม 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 ใช่ อ่า
คืออันนี้แน่นอนต้องใช้ซากจากโรงพยาบาลสัตว์เพราะเขาต้องเปิดดูประวัติต่างๆตั้งแต่เริ่มป่วย
ฮะ ครับ อืมอืม ครับ
แล้วเอามารวมกับค่าแลบแล้วก็
อ่าฮะ
ผ่าออกมาเจออะไรมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องในเรื่องเดียวกันนะคะอันนี้ก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าต้องเป็นเคสของโรงพยาบาลก็จะได้ประโยชน์สูงสุดต่อกระบวนการเรียนรู้ของนิสิตแล้วก็เขาก็จะผูกเรื่องได้ดีต่อไปเขาไปเป็นหมอเขาจะเป็นหมอที่
อืม อืมใช่ครับ อือฮึ โอเค เออ อืม
คิดวิเคราะห์ได้เชี่ยวชาญ
อืมเพราะมีข้อมูลที่มันสอดคล้องชัดเจนกับการรักษาใช่ไหมครับ
ใช่ต่อเนื่องอะค่ะเรียกว่าต่อเนื่องก็ได้
อืมอืมอืม
หรือแม้กระทั่ง
อืม
ของกายวิภาคศาสตร์เองก็เช่นกันนะคะ
อืม อืม
ก็คือเวลาเปิดไปเรามีประวัติที่ชัดเจนเราก็ไปรื้อค้นได้อย่างเงี้ยค่ะว่า
อืม อืม อืมอืมอืม
หรืออนาคตจะไปต่อยอดงานวิจัยยังได้เลยนะคะแบบเพราะสัตว์บางตัวป่วยก็จะทำให้มีหลอดลมหรือมีภาวะ
อืม ครับผม อืม ใช่
อวัยวะต่างๆที่ผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเอามาทำเป็นงานวิจัยได้หนึ่งงานถ้าประวัติการรักษา
ใช่ ใช่ อืม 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 มันชัดเจนใช่ไหมฮะ
ต่อ ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักตรงนี้สักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาชวนคุณหมอทูคุยถึงวันที่ทางคณะสัตวแพทยศาสตร์ทำบุญให้กับอาจารย์ใหญ่เขาทำอะไรกันบ้างในวันนั้นเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาสนทนากับอาจารย์ทูต่อนะครับอาจารย์ช่วยเล่าวันทำบุญไหว้ครูเนี่ยก็น่าจะเข้าใจได้ก็คือนิสิตก็มาแสดงความเคารพต่อคุณครูทีนี้ตอนพิธีเรื่องเกี่ยวกับ น้องหมาน้องแมวต่างๆพิธีเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ทุกปีอะค่ะเราจะจัดพิธีทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์ที่ใช้ในการเรียนนะคะก็คือทำบุญให้กับอาจารย์ใหญ่พูดง่ายๆนะคะเราจะจัดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วแล้วเราก็จัดให้ตรงกับวันไหว้ครูที่คณะจัด
อืม อ่าฮะครับผม อือฮึ อืมครับผม
นะคะเนื่องจากว่าเรามองว่า ร่างของอาจารย์ของสุนัขหรือแมวหรือสัตว์ต่างๆนะคะที่เราได้ใช้ในการเรียนรวมถึงวิจัย
อือฮึ
ต่างๆด้วยเนี่ยเขาเป็นอาจารย์ของเราเขาเป็นครูของเรา
ครูก็เป็นครูคนหนึ่งเนอะใช่
ใช่ค่ะก็พยายามที่จะจัดให้ตรงพูดง่ายๆว่าตอนนี้เป็นวัฒนธรรมละของเวท
ครับผม
KU นะคะว่าเราจัดให้ตรงกันในทุกวันในทุกครั้งทุกปี
อือฮึ อืมอือฮึ ครับผม
นะคะช่วงเช้า
ไหว้ครูไหว้ครูคนกับไหว้ครูสัตว์ด้วยโอเค
ใช่ช่วงเช้านิสิตเขาก็จะจัดพิธีไหว้ครู
อือฮึ
นะคะก็จะมีอาจารย์มาให้นิสิตได้แสดงความเคารพนะคะแสดงความกตัญญูกตเวทิตานะคะหลังจากเสร็จสิ้นพิธีไหว้ครูเนี่ย
ครับ ครับผม อือฮึ
ก็จะเป็นพิธีทำบุญนะคะเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์ที่ใช้ในการเรียนนะคะ
อือฮึ ครับผมครับ
ตรงนี้เนี่ยเราก็ในส่วนพิธีไหว้ครูพิธีทำบุญเนี่ยเราก็จะเชิญเคสนะคะที่ได้
อือฮึ
มีความกรุณาบริจาคร่างของน้องเนี่ยให้เพื่อให้นิสิตได้เรียนนะคะมาร่วมบุญด้วย
ครับ อืม อืม ก็คือเชิญเจ้าของสัตว์
ใช
มาร่วม่งานในวันนั้นด้วยนะครับอือฮึ
ใช่ค่ะ ก็เราก็จะเชิญแบบตอนเชิญเราก็จะส่งเป็นการ์ด
อืม
แล้วก็ส่งเป็นอีเมลเราพยายามส่งทุกช่องทางอะค่ะที่เคส
ใช่ใช่ครับเพื่อจะให้ถึง
ใช่แต่บางครั้งในการเขียนหรือกรอกข้อมูลอาจจะมีการตกหล่นอาจจะทำให้ไปไม่ถึงดังนั้น
ใช่ อืม ครับผม
ในเรื่องของเวลากรอกประวัติหรือกรอกที่อยู่เบอร์โทรขอให้ละเอียดใช่เพราะบางทีมันอาจจะตกหล่นไปก็ต้องขออภัยถ้าเกิดข้อมูลตรงนั้นไปไม่ถึงกับ
อืมขอให้ละเอียดนะนะ ใช่ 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 คือจริงๆทางคณะก็อยากจะเชิญทุกคนที่บริจาคร่างของน้องเนี่ยให้กับคณะเนี่ยให้มาเห็นพิธีอย่างน้อยๆก็จะได้รู้ว่าน้องเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยไม่ได้สูญเปล่ายังเป็นประโยชน์ใช่ไหมฮะ
ทุกคน ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้ เวลาพิธีพวกนี้ครับหลังจากทำพิธีเรียบร้อยแล้วเนี่ยซากเหล่านี้เราพูดง่ายๆคือเผาใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะเรา
คือเผาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เราก็ทุกปีหลังเรียนเสร็จนะคะเราก็จะส่งไปเผาที่กำแพงแสน
อืม คือเผารวมเลยใช่ไหมครับ
ใช่เราก็ไปเผาให้ถูกตามขั้นตอนไม่ได้ค่ะ
อืม อ่าฮะเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคต่างๆด้วยใช่ไหมฮะอืม
ใช่ ใช่ก็เหมือนกับเราส่งน้องไปเผาที่วัด
อืมอืมอืม
ก็ขั้นตอนก็จะแบบคล้ายๆกัน
อืมอ่ะทีนี้เรื่องของสัตว์เรื่องของ ร่างของน้องๆแล้วเนี่ย ก็เมื่อกี้อาจารย์ทูบอกแล้วนะครับว่ายังขาดแคลนนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่คิดว่าเวลาเอาน้องมาเผาแล้วเนี่ยเดี๋ยวร่างน้องไม่สวยเดี๋ยวมันจะแบบเกิดมาชาติหน้าน้องจะแบบนู่นนี่นะไม่จริงนะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยเขาใช้เพื่อการศึกษาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็โดนเผาหมดอะนะครับก็ทำพิธีถูกต้อง ซึ่งน้องก็ให้ประโยชน์กับการศึกษาแล้วน้องก็น่าจะไปเกิดใหม่ตามหลักความเชื่อของชาวพุทธนะว่าเขาจะเกิดใหม่อะไรประมาณนี้แต่ทีเนี้ยเพราะฉะนั้นคนที่ คิดว่าเดี๋ยวน้องร่างกายไม่สวยเนี่ยผมมาคิดใหม่นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมพูดแทนอาจารย์ทูนะครับเพราะว่าเหมือนกับคนตายอ่ะ ใช่ไหมคนที่แบบไปบริจาคร่างไปเนี่ยเขาไปผ่าจริงแต่สุดท้ายแล้วก่อนที่เขาจะเอาไปทำพิธีเนี่ยเขาก็ประกอบให้มันกลับมาดูดีที่สุดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะเกิดใหม่แล้วจะบอกว่าเดี๋ยวแขนหายตาหายนั่นเป็นความเชื่อของคุณนะครับแต่ว่าในทางพระเนี่ยในทางด้านศาสนาพุทธเนี่ยบอกว่านี่คือการให้การศึกษาทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์แพทย์หรือคนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ใช่คือ ใช่ ค่ะก็ จริงๆเชื่อว่าน้องต้องได้บุญมากเลยแหละเพราะว่า
อืม
ในระหว่างเรียนนะคะก็น้องนิสิตนะคะที่เขาผ่าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ
อืม
แสดงเขาก็จะแสดงความมุทิตาจิตแล้วเขาก็จะแบบระลึกถึงพระคุณทุกคาบ
อืม ครับ
ตัวนิสิตเองเนี่ยเขาก็จะมีความตระหนักแล้วก็สำนึกในพระคุณนะคะก็
อืม
อันเนี้ยเรียกว่าได้กุศลใหญ่เลยนะคะ
ใช่ ใช่ไหมครับ
คือตอนคาบแรกอาจจะไม่เห็นภาพชัดแต่พอจากที่เราดูสังเกตพฤติกรรมของนิสิตอะค่ะพอคาบสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะแบบ
ครับผม
เขาก็จะรู้ซึ้งถึงพระคุณครูจริงๆของครูเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นชัดเราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงแต่พอได้ผ่า
อืมครับผม อืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะวันสุดท้ายของอย่างของภาคกายวิภาคเองนะคะเราก็จะมีให้เด็กเนี่ยมา
อืม อือฮึ
ครั้งคาบสุดท้ายที่เรียนเลยอะค่ะเอาพวงมาลัยนะคะเขาก็ยินดีอะค่ะเขาก็ไม่ได้อิดออดแล้วก็
อืม ครับผม ครับ
มาร่วมเขาเองที่อยากทำด้วยซ้ำนะคะ
อืมครับ
มาร่วมแสดงมุทิตาจิตอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะคณะจะจัดงานเองอะค่ะอันนี้ก็เป็นแบบเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดว่าระหว่างเรียนเขาคงได้ตระหนักแล้วก็
อืม ว่าเขามีบุญคุณจากสิ่งที่เขาได้ซากสัตว์เหล่านี้ที่ทำให้เขาได้ศึกษาได้เขาเห็นข้อมูลจนเรียนจบเนี่ยนะครับผม
ใช่เขาก็จะรู้ชื่อน้องเขาก็จะเวลาเขาเรียกชื่อเขาจะเรียกชื่อน้องอะค่ะ
อืม อืมครับผม
เพราะว่าเราจะทราบชื่อน้องทุกตัวนะคะเขาก็จะเรียกเหมือนเป็นญาติเลย
ครับผมอืม อืม
นะคะ
ครับผมครับผม
แล้วก็เขาก็จะผูกพันนะคะ
อืมครับผม
ก็มองว่าเป็นกุศลและเป็นบุญสำหรับตัวน้องมากนะคะ
อืมตอนเนี้ย นิสิตสัตวแพทยศาสตร์ที่เกษตรปีหนึ่งรับประมาณ
ประมาณ150คนนะคะไม่เกิน150คนนะคะ
150คน ก็ยังถือว่าไม่มากนะอาจารย์นะ
ไม่มากเพราะว่าเราต้องดูคุณภาพของบัณฑิตด้วยว่าเราผลิตไปเราก็อยากให้บัณฑิตได้คุณภาพ
ใช่ใช่ไหม คุณภาพใช่
นะคะ ด้วยถ้าเกิดเกินจำนวนนี้เราอาจจะมองว่าเราต้องขยาย
มันคุมคุณภาพไม่ไหวใช่ไหม
ใช่หรือเพิ่มบุคลากรหรือ
อืม
สถานที่นะคะก็จะมีข้อที่ต้องคิดเยอะกว่านี้นะคะ
อืม ใช่ ใช่ใช่สุดท้ายอยากถามอาจารย์ทูงี้ครับว่าสิ่งที่ตอนเนี้ย ในคณะสัตวแพทย์ต้องการ ผมกลับมาเรื่องซากสัตว์อีกทีนึงฮะสุดท้าย อะไรที่ทางภาคอยากได้มากที่สุดแล้วก็ถือว่าค่อนข้างขาดแคลนถ้าได้มาเนี่ยจะถือว่าเป็นผลดีต่อการศึกษาของนิสิตเป็นอย่างมากครับ
ตอนนี้จริงๆก็เป็นเรื่องของซาก
สุนัขใช่ไหมก็ยังเป็นสุนัขอยู่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะเพราะว่าในงบประมาณหรือต่างๆเนี้ยคณะก็พยายามหาช่องทางช่วยในพยายามสนับสนุนหรือหางบประมาณ
ครับ ครับ
มาช่วยสนับสนุนนะคะแต่ตอนนี้ก็คือในเรื่องของสร้างอย่างเงี้ยมันไม่ได้
อืม
นะคะมันจะต้องอาศัยเนี่ยค่ะการออกสื่อการบริจาคของเจ้าของสัตว์
การบริจาค ครับผมครับผม
นะคะ ตรงส่วนอื่นๆตรงนี้ก็ยังพอจะมีช่องทางได้อยู่
โอเคแต่ว่าเรื่องซากเนี่ยยังค่อนข้างเหนื่อยอยู่ใช่ไหมยังต้องเหนื่อยใช่ไหมอาจารย์
เนาะแล้วก็ ใช่ค่ะเรื่องของซากนะคะแล้วก็อย่างที่บอกช่องทางของการบริจาคให้คณะเราก็มีอยู่แล้วตรงนี้ก็คือคณะก็จะมีการจัดสรร
อืมฮึอืมฮึ อืมฮึ ครับ
อยู่แล้วอะค่ะ
อืมฮึอืมฮึ
ก็ถ้าเกิดว่าสะดวกยังไงก็ได้เลย
โอเค ก็ติดต่อมานะครับผมทิ้งท้ายนะครับ ผู้แทนอาจารย์ทูแล้วกันนะครับคนที่คิดว่าเอาสัตว์มาบริจาคแล้วเดี๋ยวสัตว์คุณไปเกิดชาติหน้าแล้วมันจะไม่สมบูรณ์เนี่ยอันนั้นเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกนะครับแต่การที่เอาสัตว์มาบริจาคเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์ทูได้บอกแล้วนะครับ นิสิตสัตวแพทย์ได้เรียนและที่สำคัญคือได้มีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีทางด้านการศึกษาด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ นิสิตได้เห็นของจริงเป็นประโยชน์ในการศึกษาแล้วก็รักษาในอนาคต
มีเรื่องเล่าหนึ่งเรื่องได้ไหมคะ
เชิญครับอาจารย์เชิญนะฮะเดินนะฮะ
เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากพอดีเป็นเคสที่อาจารย์รักษาเองอะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็วันที่จะนำร่างน้องขึ้นมารักษาคือเนื่องจากเป็นเคสที่อาจารย์รักษาเนาะเขาก็แสดงเจตจำนงตั้งแต่แรกเลยว่าเขาอยากจะบริจาคร่าง
อือฮึ ครับ อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากอะค่ะเพราะว่าวันที่จะเอาน้องขึ้นเรียนนะคะเจ้าของฝันค่ะ
อ่า
เจ้าของฝันว่าน้องมาหา
อ่า
อันนี้ก็เลยแบบ
อ่า
จริงๆก็ไม่ได้เชื่อเรื่องอย่างนี้มากก็เลยแบบโห
เข้าใจเข้าใจครับ อ่าฮะ
อันนี้ค่ะก็เลยแบบ แล้วก็เลยเล่าให้เจ้าของฟังว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากเพราะว่าได้เอาน้องขึ้นเรียน
อ่าฮะ
คาบนั้นคาบแรกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมอือฮึ
พอทั้งที่อาจารย์เองเนี่ยก็จำด้วยความที่เคสจำนวนเยอะเนอะเราจำไม่ได้หรอกเราก็แค่แบบอ๋อหรอมาหาหรอแล้วพอดีเขาก็ถามเองอะค่ะว่า
เยอะมากใช่ไหม อืม ครับ
ได้เอาน้องขึ้นมาเรียนยังอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม
ก็เลยคิดว่าแบบ แปลว่าเขามาในหน้าที่ยิ้มเจ้าของเล่าให้ฟังนะคะก็แปลว่าถ้าเรื่องแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้เนาะก็แปลว่าเขาน่าจะมีความสุขใจ
อืม ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ที่ได้แบบ
ใช่ผมว่าเขาก็สามารถจะสื่อได้เพราะว่ามันก็เป็นสัตว์มีชีวิตเขาอาจจะสื่อได้ว่าโอเคตอนนี้เขามาอยู่ในที่ที่มันเป็นประโยชน์นะครับได้ครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่อาจารย์ทูพูดนะครับผมเชื่อแบบนั้นนะครับคือในเรื่องศาสนาพุทธเนี่ยเราเชื่อถึงบุญบาปนะครับการทำดีการทำชั่วแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสัตว์เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาทำดีทำชั่วแต่การที่เขาตายแล้วเนี่ยนะครับหรือเขาหมด
ใช่
คือสิ้นชีวิตแล้วเนี่ยตายนะครับแล้วเขามาเป็นประโยชน์ทางการศึกษาเนี่ยผมถือว่านี่เป็นประโยชน์สูงสุดทางด้านการแพทย์ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ได้ทำบุญด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ทูอย่างสูงครับที่ให้เกียรติรายการนะครับขอบคุณครับผมคุณผู้ชมครับสิ่งทั้งหมดที่ผมได้คุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงนิยดานะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าถ้าคุณมีสัตว์เลี้ยง
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วคุณอยากจะให้ประโยชน์ของสัตว์เลี้ยงตกกับการศึกษาทางด้านการศึกษาทางด้านสัตวแพทย์นะครับอย่าเอาสัตว์เลี้ยงของคุณไปทิ้ง ติดต่อมาที่โรงพยาบาลสัตว์คณะสัตวแพทยศาสตร์ที่ไหนก็ได้นะครับทั่วประเทศไทยตามที่อาจารย์นิยดาได้บอกไว้นะครับว่าขอให้อยู่ในเงื่อนไขว่าอย่าตายเกิน 24 ชั่วโมงหรือเก็บในห้องแข็งหรือฉีดวัคซีนดูแลป้องกันโรคไม่ให้มันติดต่อมาถึงคนได้ เอามาบริจาคกันครับผมวันนี้รายการ LIFE VARIETY ผมเฉลิมชัยจันนิยดาแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับต้องลาคุณผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้าผมจะชวนคุณไปพบปะพูดคุยสนทนากับบุคคลที่ให้แง่คิดให้มุมมองที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมใช้ประโยชน์ได้จริงเพื่อความผาสุกของสังคมของเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วง Society สัปดาห์นี้นะคะ แวดวงสังคมมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Society สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X วีซอยนม plant-based อัลมอนด์และงามอลต์เติมเต็มภูมิคุ้มกัน มูลนิธิบัวหลวง และมูลนิธิหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขอเชิญชมนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่ 44 แบ่งเป็น 3 ประเภท คือ จิตรกรรมไทยแบบประเพณี จิตรกรรมไทยแนวประเพณี และจิตรกรรมร่วมสมัย จัดแสดงผลงานจำนวน 69 ชิ้น เป็นผลงานที่ได้รับรางวัล 10 ชิ้น และผลงานที่ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมแสดงอีก 59 ชิ้น ณ หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ถนนราชดำเนินกลาง ระหว่างวันนี้ถึง 26 กันยายน 2566 เวลา 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ปิดวันพุธ หลังจากนั้นมูลนิธิบัวหลวงจะนำผลงานไปจัดนิทรรศการสัญจร ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม นายสาระล่ำซำ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เปิดประสบการณ์แห่งความสุขและรอยยิ้ม สร้างสังคมสุขภาพดีอย่างต่อเนื่องภายใต้คอนเซปต์ ZY Syndrome ชวนบิวกิ้น พุทธิพงษ์อัศรัตนกุล พีพี กฤษอำนวยเดชกร ตัวแทนคนเจนใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพ จัดกิจกรรม ZY Syndrome Collab MTL Station Station สุขภาพคนเจนใหม่ ณ ชั้น 1 โซนเอเดน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ สนับสนุนให้คนเจนใหม่สามารถเข้าถึงความคุ้มครองสุขภาพผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของ LIFE VARIETY หมดลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญรวมถึงผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ